เจ้า
น้องครับลองเขียนสะกดคำว่ารักคือฟังนั่นนะครับใกล้ใกล้วันวาเลนไทน์ให้หัวป่อยนะ
เอาเป็นภาษาอังกฤษเลยบอ
เออ ภาษาไทยครับ ภาษา
อ๋อภาษาไทย
เออภาษาอังกฤษเจ็บเอว
สะกดว่าใดเจ้า
โอ้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์จ่วยกรรมไอ้นนท์เป็นครูอะ
บัตต้องไอ้โนนบัตต้อง
ว่า เจ้าเป็นไทยก็มาเมืองเจ้าไทยเลย
ไทยเลยครับไทยเลยครับ คำ
รอเรือ
เอ่อ
แล้วก็ไม่หานกอไก่เจ้า
อ่า อ่านว่า
รักค่ะ
ขอบคุณนะครับ ที่พูดทำให้ผมรู้จักคำว่ารัก
เปิ้นมาเจ้อู้เฮาตัวเปิ้นกำลังแปลเฮาตัวฟัง
หากินกำเล็กกำน้อย เอ่อถ้ายี่เขาโดนดู cm เราไปงงมันเนี่ยโดนตีนนั่นน่ะ
ไปเยี่ยมไปเลยนะกล้าผีแป้งหรือบ้านเฮากันนะ
กล้าผีตะไหน
ฮะ
กล้าผีตะไหน
โอ้อันนี้เป็น
ฮะ
ยัง
คนอย่างผมนี่นะเป็นคนที่ว่า หันคนงามนะผมใจ ผมเป็นคนนิสัยเสียยัง
นี่ยัง
หันคนงามนะมักจะแจกสตังค์
อ่านก็เจ๊กเลยเจ๊กจริงไหม
อ่าตอนนี้เนอะบัดเดี๋ยวนี้เทพธาราปัญญามานะหันคนงามแล้วชอบเจกสตังค์ไผ่งามเตียวเข้ามาข้างเวที
จะจะเจ๊กให้ดังกับเลยนะ
ยังอยู่ครบอยู่เว้ย
โอ้นั่นโอ้
เออ
กระเดียวอ่ะ
นี่ใหญ่เนี่ย
หาได้ยุบน้องเหิน้คำนะครับ
โอ
เออเอ้ยเทพธาราปัญญามานะ
ได้ได้เปลี่ยนน้ำ
บัดเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นเทพธาราปัญญามรณะละลูเนี่ย
โอ้โห
ครับมันฟ้อนฟ้อนงามหรือมันฟ้อนหรอ
เออเต้เฮ้ยเนอะมาเดียวนี่นะ
ครับ
เปิ้นบอกว่าน้องเงินคำฟ้อนงาม
ฟอน
ใครหานก็ครับ
แสดงว่าบอกให้หันตบมือกันหน่อยเดียวตบมือทำเลยถ้าตบได้กันนี้จะฟ้อน
เดี๋ยว คิดว่าปะกูลต้องป้อไอ้กันไหนมึงใจมันตบทีเดียวเล่นจะเล่นก็เล่นแหละ
ก็โอ้ยก็กำลังใจ
อ่ะไฟแดงออกนะครับมาเล่นแล้วระเบิดลงในหัว
ไปใจยาอันนั้นเปิดไฟกับพริบ
อ๋ออยู่ไฟลงเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลา เวลาคิงยิ้มเนี่ยพอจะผัดเจ้าเจ๊กโบกปูนมาแล้วไอ้วะอ่าฟอนเลยครับฟอนเลย
อ้าวก็เดี๋ยวอาชมการแสดงจากน้องเฮินคำ
ฟอนตัวเพลงเนาะ
อ๋อค่ะเนาะยินจมขอบใจพี่น้องของกูก็กูก้นตีต้มมือปั้นในค่ะเนาะข้าวเลยหางเฮียนมาตั้งการในค่ะใต้เฮาผัดเมืองในค่ะเนาะหมอได้ก็หมอกาค่ะก้อยกาตั้งการในเอามาฝากปันพี่น้องเขาใช้ประกันตีเหลียวก้อยในค่ะเนาะอำฝากปันตีเหลียวเที่ยงในค่ะเพราะฉะนั้นในก็สังว่าเขากากว่ำบ่ลีด้วยอำนั้นก็ถูแม่นเจอในก็ความเหมือนเขาเยอะๆนำๆสิกัมในค่ะเนาะ
ครับแปลว่าถ้าผ่านแค่เหี่ยวไปเหี่ยวทางหลังนะครับอย่าไปเหี่ยวเหี่ยวกันเลยนะครับ ไปไป.